สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องปัญญาทานใสนะครับวันนี้หลังจากที่ปัญญาเกริ่นใน Facebook ไปแล้วนะครับว่าจะมาโชว์สลิปเงินเดือนนะครับก็คลิปนี้ก็จะทำเป็นคลิปเต็มให้ดูนะครับว่า รายจ่ายรายรับหักกันแล้วเหลือเงินเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากช่องปัญญาทานใสให้เพื่อนๆได้กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่ก็กดติดตามด้านล่างนี้นะครับกดปุ่มสีแดงแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับก็ ต้องบอกว่าฐานเงินเดือนของปัญญานะครับปัญญาเป็นอาชีพผู้ช่วยกุ๊กนะครับได้ค่าแรงขั้นต่ำ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญไต้หวันนะครับก็แล้วก็บวกกับ โอ ที ต่างๆเนี่ยปัญญาได้ทั้งหมดเงินเดือนเดือนนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ปัญญารับเงินเดือนนะครับ สามหมื่นสี่พันสามร้อยสอง เหรียญไต้หวันนะครับ ใกล้ๆมันจะเบลอๆนิดนึงนะเนี่ยตัวนิ้วชี้เนี่ย อันนี้เป็นเงินเงินแบบสุทธิทั้งหมดที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะครับ สามหมื่นสี่พันสามร้อยสอง เหรียญไต้หวันนะครับก็เรามาดูนะครับว่า โอ ที ปัญญาได้เท่าไหร่บ้างนะครับ โอ ที หน้านะครับสองชั่วโมงได้ทั้งหมดสี่สิบสองชั่วโมงเป็นเงิน ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญไต้หวันนะครับ โอ ที หลังสี่ชั่วโมงนะครับเป็นเงินเจ็ดร้อยสองเหรียญไต้หวันนะครับแล้วก็ โอล่วงเวลาที่ต้องเสียภาษี นอกสี่สิบหกชั่วโมงนะครับก็ได้จำนวนสิบสี่ชั่วโมงนะครับเป็นเงินทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เหรียญไต้หวันนะครับรวม โอ ที ทั้งหมดของปัญญานะครับได้ทั้งหมด เก้าพัน กับห้าสิบสอง เหรียญไต้หวันนะครับเมื่อรวมกับฐานเงินเดือน สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญไต้หวันแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นเงินทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันสามร้อยสอง เหรียญไต้หวันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรายรับของปัญญาทั้งหมดนะครับต่อไปก็จะเป็นรายจ่ายนะครับมาดูกันนะครับว่าปัญญาหักค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็จะมี ค่าประกันสังคมนะครับจำนวนห้าร้อยสามสิบเหรียญไต้หวันนะครับแล้วก็อันดับสองค่าประกันสุขภาพ สามร้อยเก้าสิบสองเหรียญไต้หวันนะครับอันดับสามค่าภาษีรายได้นะครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง เหรียญไต้หวันนะครับแล้วก็ อันดับสี่ค่าอาหาร สองพันห้าร้อย เหรียญไต้หวันนะครับ ก็จะรวมทั้งสิ้นเป็นเงินที่จะต้องหักนะครับ ห้าพันแปดสิบสี่ เหรียญไต้หวันนะครับในสีแดงๆสีแดงคือรายการหักนะครับ ตรงนิ้วชี้เนี่ย ห้าพันแปดสิบสี่ เหรียญไต้หวันนะครับเมื่อหักลบค่า เมื่อเอามาหักกับรายรับทั้งหมดของปัญญานะครับ หักกับ สามพันสี่ร้อยสาม หัก สามหมื่นสี่พันสามร้อยสอง เหรียญไต้หวันหักลบกันแล้วก็จะเหลือ รายรับของปัญญาก็จะเหลือ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบแปด เหรียญไต้หวันนะครับ นี่คือเงินที่หักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วนะครับส่วนค่าใช้จ่ายยังไม่หมดตรงนี้นะครับปัญญากู้กับบริษัทมานะ กู้กับเอเย่นประเทศไทยนะครับ ก็ยังจะต้องมีหักอีกนะครับ ก็จะมีค่าล่ามนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็ค่าเอเย่นที่ปัญญากู้มาทำงานนะครับ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญไต้หวันนะครับ นี่เล็กๆนี่ หักลบแล้วจะเหลือทั้งสิ้น สองหมื่น กับ แปดสิบสอง เหรียญไต้หวันนะครับ อ่าจำนวนเงินนี้คือจำนวนเงินที่ปัญญาจะได้รับเข้าบัญชีนะครับ สองหมื่น กับ แปดสิบสอง เหรียญไต้หวันนะครับ สำหรับปัญญารู้สึกว่ามันก็ไม่น้อยนะครับ มัน มัน มันอาจจะไม่เยอะสำหรับบางคนแต่สำหรับปัญญามันเยอะมากนะครับ ก็รับสุทธิแล้วหักลบทุกอย่างแล้ว ทั้งเอเย่นเมืองไทยค่าล่ามค่าอาหารค่าภาษีต่างๆ ค่าประกันสุขภาพต่างๆแล้วนะครับ ได้รับสุทธิเข้าบัญชีนะครับ สองหมื่น กับ แปดสิบสอง เหรียญไต้หวันนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงครับ ก็เงินจำนวนนี้ก็ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็ หากใครสนใจที่จะมาทำงานไต้หวันก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมเอาไว้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยลงทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับงานไต้หวันเกี่ยวกับการเวลาผมไปเที่ยวไปอะไรผมก็ลงคลิปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เวลาเงินเดือนออกผมก็จะเอาสลิปมาโชว์นะครับ เป็นสลิปใบนี้เป็นใบที่สามแล้วนะครับ ใบแรกกับใบที่สองก็โชว์แล้วลองไปกดหาดูนะครับ ช่วงเดือนมกราคมกุมภาก็ผมก็ทำมาไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเดือนของเดือนมีนานะครับ แต่ว่ามันจะออกวันที่สิบเมษาแต่วันที่สิบเนี่ยตรงกับวันอาทิตย์ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่สิบเอ็ดคือวันจันทร์ก็คือวันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปกดเงินดูนะครับ ว่าเงินเข้าแล้วหรือยังนะครับ แต่ว่าก็น่าจะเข้าแล้วล่ะ เพราะว่าวันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกะว่าจะส่งเข้าบัญชีหมดเลยนะครับ ทั้ง สองหมื่นนี่แหละ ก็ที่นี่มันก็มีอาหารกินสามมื้ออยู่แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับ ก็เงินที่ของงวดที่แล้วก็ยังเหลืออยู่ประมาณพันกว่าบาทก็เก็บไว้ใช้ ก็เงินงวดนี้ สองหมื่น ก็ สองหมื่น เหรียญไต้หวันคูณเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวลองไปคูณดูแล้วกันเรทวันนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูว่าเรทวันนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ส่งกลับมาเลย สองหมื่น เหรียญนั่นแหละ หากใครคิดจะมาทำงานไต้หวันนะครับ มาสอบถามปัญญาได้นะครับเอ่อปัญญาไม่สามารถบอกได้ว่าปัญญามากับบริษัทอะไร ก็ถ้าอยากรู้ก็แอน inbox มานะครับ ปัญญาจะบอกใน inbox เพราะว่า ทางบริษัทเขาบอกมาว่าคือไม่อยากออกนามนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นการโฆษณานะครับ ถ้าอยากรู้ว่าปัญญามากับบริษัทอะไรก็ inbox เข้ามาถามนะครับ เดี๋ยวปัญญาทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้ท้ายคลิปนะครับ ก็ กด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะครับ แล้วก็ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ตรงนิ้วโป้งเนี่ยเห็นหรือยังครับ add เข้ามานะครับ แล้วก็ อันดับที่สองนะครับ ก็ Facebook ชื่อว่า ดอกไม้สีเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ปัญญาเน้นเป็นหลักนะครับ ก็คือช่อง YouTube ช่องนี้นี่เองกดปุ่มสีแดงข้างล่างนะครับ ข้างนี้หรือข้างนี้ไม่รู้สับสน เป็นปุ่มสีแดงก็กดติดตามเอาไว้นะครับ แล้วก็เวลาปัญญามี อะไรอัปเดตหรือมีงานอะไรมาแนะนำปัญญาก็จะบอกนะครับ เนี่ยอย่างที่อย่างที่บอกนะครับ ก็ทางบริษัทแจ้งว่าเขารับเป็นงานก่อสร้างเพศชายนะครับ ใครไม่มีทุนอ่ะ มีประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทก็บินได้นะครับ คือ ห้าพัน ถึง หนึ่งบาทนี้มี หนึ่งหมื่น บาทนี้จ่ายค่าอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง สำหรับคนที่ไม่ไม่มีพาสปอร์ตเขาก็จะพาไปทำพาสปอร์ตยื่นวีซ่าตรวจ ซี เอ ดี เนี่ยคือเราต้องจ่ายเองในส่วนของส่วนเงินที่ ห้าพัน ถึง หมื่น นี้นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้แหละ ก็ที่เหลือก็ไปถามกับผู้จัดการเขานะครับ หากใครสนใจก็ add ไอ ดี ไลน์มานะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ add Facebook มาก็ได้นะครับ ดอกไม้สีเหลืองเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่ามีงานอะไรแนะนำแล้วก็งานอะไรที่บินเร็วๆนะครับ ก็เดือนหน้าก็มีบินก่อสร้างวันที่ ยี่สิบสอง นี้ก็มีบินก่อสร้าง แล้วก็สิ้นเดือนนี้ก็มีบินก่อสร้างนะครับ เป็นงานที่บินไม่เกินหนึ่งเดือนก็ได้บินแล้วนะครับ หากใครมาสมัครนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ปัญญาก็ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ไปด้วยสิ แล้วก็ที่ปัญญาจะบอกว่า คลิปทุกคลิปที่ปัญญาทำแล้วลงเอาไว้อะอยากให้เพื่อนๆดูให้จบคลิปไม่อยากให้เพื่อนๆกรอคลิปนะครับ เพราะว่าปัญญาตั้งใจทำมากๆเลยนะครับ บางทีนั่งตัดต่อแล้วตัดต่ออีกทั้งๆที่ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็แค่ตัดออกแล้วก็มาต่อต่อกันนะคะ แบบทำแบบบ้านๆนะคะ เพราะว่าผมแบบไม่ค่อยเก่งไอทีแต่ว่าก็พอทำได้บ้างก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูแบบให้จบคลิปเพราะว่ามันจะได้เป็นกำลังใจให้ผมไง ก็จะได้ทำแบบคลิปแบบดีๆต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็หากเพื่อนๆอยากให้ปัญญาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ แล้วก็ อย่างเมื่อวานลงไปสองสามคลิปเนี่ยไปเที่ยวบุกป่าฝ่าดงกับเขามาลองไปดูนะสนุก แล้วก็คลิปไปตลาดอ่ะ ก็ไปเจอเพื่อนๆอีก แล้วก็คลิปแบบ ไปเดินเล่นอ่ะ ก็ไปเจอคนใหม่คนที่แบบว่าเพิ่งเดินทางมาจากประเทศไทยนะ มาได้สองวันก็เออเขาไปซื้อของตลาดมากัน แล้วก็เออแล้วก็ไปถามไถ่ว่าเขาซื้ออะไรมากันบ้างไปดูนะคลิปสนุกสนุก วันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย